มีโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า มาแนะนำครับคุณผู้ชมเป็นวัน ShopeePay นะครับคุณผู้ชมสามารถเก็บโค้ดส่วนลดล่วงหน้าไว้เตรียมช็อปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมดูที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้พร้อมกันเลยนะฮะก็จะเห็นนี่เลยครับเตรียมพบกับทุกวันที่ ยี่สิบห้า วัน ShopeePay ครับส่วนลดสูงสุด สองพันห้าร้อย บาท เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Coin แล้วก็ส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดให้เก็บไว้เตรียมช็อปกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะเก็บโค้ดเตรียมตัวช็อปครับเติมโค้ดสี่เวลานะครับเที่ยงคืนเที่ยงวันหกโมงเย็นแล้วก็สามทุ่มนะครับโค้ดลดสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทนะฮะแล้วก็มีโค้ดลดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาท รวมถึงโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทด้วยนะครับแล้วก็มีโค้ดรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Coin นะครับเมื่อชำระผ่าน ShopeePay นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็สามารถเก็บล่วงหน้าไว้เตรียมตัวช็อปกันได้แล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับยังมีโค้ดรับลดสูงสุด ห้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมกดเตือนฉันไว้รอได้เลยนะครับ อย่าลืมอ่านเงื่อนไขและรายละเอียดของแต่ละโค้ดไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ต่อไปยังมีโค้ดส่วนลดจากทางแบรนด์นะครับแล้วก็โค้ดส่วนลดจากทางร้านค้าด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเก็บล่วงหน้าไว้เตรียมช็อปกันได้แล้วนะครับ และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่หน้านี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ